สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ9ตุลาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวของการเปิดเผยชื่อ24คนนะครับที่ลิเวอร์พูลส่งเล่นในศึกเกมยุโรปนะครับปรากฏว่าชื่อของเคอร์ติสโจนไม่มีแต่เดี๋ยวมาอธิบายกันว่ามันหายไปไหนนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของปิตาลูก้านะครับทำการเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลเซอร์ดานชากิรี่หายจากการเป็นโควิด -19 แล้วเป็นข่าวดีมากติดตามได้ในข่าวนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสูนไพรตาจอมทองยาถ่าย123นะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้สามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพรวมไปถึงร้านคุ้มเมืองเหนือนะครับ ร้านคุ้มเมืองเหนือรับเช่าพระและให้เช่าพระเครื่องยอดนิยมนะครับพระเบญจภาคีพระบูชาของเก่าวัตถุโบราณให้ราคาสูงนะครับห้างพันทิพย์เดอะมอลล์งามวงห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับโทรที่ 061-505-4289 นะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับได้หลายช่องทางนะครับมาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมขอชี้แจงเรื่องเสื้อช่องโคตรแอคก่อนนะครับสำหรับใครที่ สั่งเสื้อช่องโคตรแอคไว้นะครับก็เมื่อวานนี้เริ่มแพ็คไปเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่รู้เลยว่ายังเหลืออีกเยอะมากยังไม่เสร็จนะครับก็ผมอาจจะต้องขอเลื่อนอีกทีนึงอาจจะเป็นวันจันทร์เลยครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยเป็นวันหยุดเชื่อว่าน่าจะทำเสร็จพร้อมส่งทุกออเดอร์ในวันจันทร์หน้าแน่นอนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับมาดูกันที่ข่าวสารเลยนะครับเริ่มต้นกันที่เซอร์ดานชากิรี่ก่อนนะครับชากิรี่เนี่ยผลตรวจล่าสุดตรวจซ้ำเป็นที่2นะครับการ test ออกมาเป็นลบครับเป็นลบแปลว่าหายจากการเป็นโควิดเรียบร้อยแล้วดังนั้นนี่คือข่าวดีครับเพราะว่าจะทำให้เซอร์ดานชากิรี่พร้อมที่จะถูกเป็นตัวเลือกนะครับในเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้หลังจากเบรกทีมชาติประมาณวันที่17ตุลาคมนี้นะครับ นั่นก็เท่ากับว่าที่ข่าวก่อนหน้านี้เมื่อวานนะที่ถ้าใครได้ติดตามนะครับผมก็นำข่าวของพอลจอยส์ของเดอะไทม์มารายงานนะครับว่า ผลการตรวจของทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วผลออกมาคือ เชื้อโควิด ของชากิรี่อ่ะตายไปแล้วมันเป็นเชื้อเก่ามันไม่ใช่เชื้อใหม่ที่เพิ่งติดแต่มันเป็นเชื้อที่ตรวจเจอก็จริงแต่มันเป็นเชื้อที่ตายไปแล้ว นะครับดังนั้น อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแต่แค่ว่าเมื่อวานนี้ผมก็แค่กังวลว่าถ้าอย่างนั้นมันแปลว่าชากิรี่ติดระหว่างอยู่ในแคมป์ทีมลิเวอร์พูล หรือเปล่ามันมีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไงก็ตามเขาหายเจ็บแล้วนะครับ หายโควิดแล้วนะครับทีนี้เมื่อคืนนี้ก็มีทีมชาติเตะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนักเตะหงแดงเราลงเล่น1คนในกับทีมชาติอังกฤษนั่นก็คือทางด้านโจโกเมสนะครับในเกมอุ่นเครื่องเจอกับเวลส์นะครับปรากฏว่าเป็นอังกฤษชนะ 3-0 นะครับมีคาร์เวิร์ดเรวินยิงอีกแล้วครับฮอตจริงๆกองหน้าของเอเวอร์ตันแล้วก็รวมไปถึงแดนนี่อิงแล้วก็คอนเนอร์โคดี้นะครับส่วนนักเตะของเราที่ลงเล่นคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นโจโกเมสลงเล่นประมาณ50กว่านาทีนะครับส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับทางด้าน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ได้ลงเกมนี้แต่คาดว่าทั้ง3คนเลยนะครับเฮนเดอร์สันเทรนต์โกเมสเนี่ยจะได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับเบลเยียมในสุดสัปดาห์นี้ดังนั้นมันเตะกันหลายนัด3นัดเนี่ยมันก็ต้องสลับกันลงเล่นนะครับสำหรับนักเตะทีมชาตินะครับ ส่วนสกอตแลนด์ของแอนดี้โรเบอร์สันในเมื่อวานนี้ก็ลงเล่นนะครับแล้วก็เสมอในเวลากับอิสราเอล นะครับในการคัดเลือกไปเล่นศึกฟุตบอลยูโรนะครับ ปรากฏว่าเสมอในเวลานะครับแล้วก็ไปดวลจุดโทษกันดวลจุดโทษเนี่ยเป็นสกอตแลนด์ชนะ 5-3 ครับ สกอตแลนด์ของแอนดี้โรเบอร์สันนะครับก็ขยับเข้าใกล้ที่จะการันตีไปเล่นฟุตบอลยูโรนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของปิตาลูก้านะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วแต่แบบเอ๊ะทำไมยังไม่ประกาศสักทีมีแต่ภาพว่าไปอยู่ในคลิปวิดีโอว่าไปซ้อมในเมลวูดแล้วแต่ล่าสุดลิเวอร์พูลทำการประกาศเรียบร้อยแล้วครับคว้าตัวปิตาลูก้าร่วมทีมนะครับโดย มีอาริซงเบเกอร์เข้ามาคอมเมนต์ใน Twitter ของ Liverpool FC ด้วยว่ายินดีต้อนรับอะไรเชิงๆนั้นผมส่งเป็นอีโมจินะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพที่ประกาศออกมาทีนี้นะครับ จอห์นอาร์เชเบิร์กนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าทำไมถึงไปเซ็นเจ้าปิตาลูก้ามาอย่างแรกเลยเขาบอกว่าทีมงานและทุกๆคนเนี่ยสะดุดตากับปิตาลูก้าในศึกชิงแชมป์โลกรุ่นเด็ก U17 แต่มันมีโกคนหนึ่งที่มันเป็นตัวจริง ถูกคัดเลือกมา3คนแต่คนหนึ่งเป็นตัวจริงและแถมอายุน้อยกว่ารุ่น1ปีคืออายุ16แต่ไปเล่น U17 ชิงแชมป์โลก เห็นแล้วมีฝีไม้ลายมือเฝ้าตามส่องนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าแล้วก็มี connection กับฟูมิเนเซ่เยอะด้วยสำหรับลิเวอร์พูล connection คืออะไร1มี เจ้าอารัน โรดิเกสอารันอะไรนะอารันอะที่ไม่ได้เล่นกับเราสักทีย้ายมาแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้ work permit คนนั้นก็ไปอยู่กับ ทางฟูมิเนเซ่แล้วก็นะมีการสอบถามอารันว่าคนนี้เป็นยังไงบ้าง1 2พี่ชายอาริซงนะครับพี่ชายอาริซงเบเกอร์ก็อยู่ที่นั่นนะพี่ชายอาริซงเบเกอร์อ่ะดูในภาพนี้ก็คือคนที่ยืนกับอาริซงเบเกอร์พี่ชายเขา ก็อยู่ที่นั่น3อาริซงเบเกอร์เคยไป เรียกความฟิตที่นั่นสั้นๆเป็นเวลา10กว่าวันตอนเบรกหนีหนาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็ไปเห็นฝีไม้ลายมือที่นั่นเรียกได้ว่า มีคำแนะนำจากหลายๆฝ่ายจากหลายๆจุด มาเรื่อยๆแล้วจอห์นอาร์เชเบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของเราบอกว่าไอเด็กคนนี้มันฝีมือดีนะครับแต่ไงก็ตาม อย่างที่มีคนถามผมเข้ามาเหมือนกันนะมีคนถามผมว่าแล้วปิตาลูก้ามีโอกาสลุ้นเป็นตัวจริงแท้ ลุ้นเป็นมือสองแทนอาเดียนเลยไหมครับซื้อมาอย่างนี้ ใจเย็นครับนะเด็กเพิ่งอายุ17ปีนะครับเด็กเพิ่งอายุ17ย่าง18อะนะครับ ใจเย็นครับซึ่งอาร์เชเบิร์กก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกันมันเป็นการตอบที่ชัดเจนและเคลียร์เหมือนกันนะก็คือเขายังเด็กมากๆเราจะไม่ไปกดดันเขาเราจะไม่ไปแบบกดดันว่าจะต้องรีบขึ้นรีบขึ้น ยังมีหนทางอีกยาวไกล still a long road นะครับหนทางมันยังยาวไกลเราจะไม่กดดันเขาแน่นอนอย่างแรกต้องให้เวลาเขาปรับตัว นะเขา เขาจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างทั้งการเล่นที่แตกต่างกันระหว่างอังกฤษกับบราซิล ลีกมันต่างกันความเร็วอะไรต่างๆความดุดันต้อง มาปรับตัวกันใหม่ด้วยนะครับดังนั้นใครที่จะมาไปมองว่าเอ้ยมาถึงจะเป็นมือ2ต่อจากอลิซงเลยไม่ใช่ครับเด็ก17นะครับเด็ก17เท่านั้นดูภาพนี้อีกทีนึง ทีนี้มาดูรายชื่อ24คนนะครับและเอาง่ายๆก่อนที่จะไปเข้ารายชื่อ24คนเนี่ยปิตาลูก้าก็ไม่มีชื่อใน24คนนี้อยู่แล้วนะครับใส่ชื่อไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเล่นทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วคือเขาคง ค่อยๆเป็นไปตามขั้นตอนนะครับพรีเมียร์ลีกอาจจะได้ถ้ามันเป็นเยาวชนดันขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแชมเปี้ยนลีกเล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้24คนนะครับ24คนนะครับ ที่ลิเวอร์พูลใส่ชื่อมาไปนะครับปรากฏว่ามีชื่อของชากิรี่ครับ ชากิรี่มีชื่อแต่คนที่ถูกตัดออกไปเลยนะครับก็คือในรายของแฮร์รี่วิลสันอันนั้นตัดออกจาก24คนแต่เอางี้ผมจะต้องอธิบายอย่างนี้ว่าจริงๆรายชื่อในศึกแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันส่งได้ทั้งสิ้น25ใน A list B list เดี๋ยวแยกเป็น2อันนะครับ A list คือ list หลัก25คนนะครับแต่25คนเนี่ยแบ่งเป็นนักเตะ ต่างชาตินะครับได้17ดังนั้นไอ้17เนี่ยผมว่ามันเต็มอยู่แล้วโควต้า17คนนักเตะต่างชาติครบอยู่แล้ว อีก8คนล่ะ8ให้ได้25ใช่ไหมอีกต้อง17บวก8เป็น25ถูกไหมครับแต่8คนเนี่ยมันเป็น homegrown ครับ homegrown คือนักเตะที่ต้องฝึกกับสโมสรหรือว่าเป็นนักเตะอังกฤษอะไรเชิงๆนั้น8คน นะครับ8ใน8เนี่ยมันจะต้องมี4คนเลยนะจาก8เนี่ยต้องมี4คนที่ต้องเป็นเด็กฝึกจากสโมสร อย่างต่ำ3ปีก่อนอายุ21มันถึงจะส่งได้ นะครับมันถึงจะส่งได้อ่ะทีนี้พอเป็นเช่นนั้นนะครับพอเป็นเช่นนั้นเราต้องมาดูรายชื่อ พอเป็นเช่นนั้นเราต้องมาดูรายชื่อว่าใครได้ club train บ้างนะ club train นะโกเมส กับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ club train ครับเพราะว่าอยู่กับสโมสรมาก่อนอายุ18ปีแล้วฝึกเกิน3ปีแล้วตรงนี้ได้ทั้ง homegrown และได้ทั้ง club train นะครับนะ ส่วนพวกเฮนเดอร์สัน มิลเนอร์ออกเลตแชมเบอร์เลนพวกนี้ได้เพียงแค่ homegrown แต่ไม่ได้ club train นะครับส่วนเอเลียสเนี่ยส่งน่าจะเป็นในรายชื่อของนักเตะ แบบใส่ไปยัดไปตรงต่างชาติเลยเพราะว่าเขามาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลได้เพียงแค่ปีเดียวยังไม่ได้โควต้าอะไรทั้งนั้นแล้วก็ยังส่งไป B list ไม่ได้ด้วยทีนี้ถ้าเรามาดูรายชื่อครับ เคเลเฮอร์ก็ได้ครับเคเลเฮอร์ก็ได้ club train ครับอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อายุ21ประมาณ20-21แล้วนะครับอ่ะอลิซงเบเกอร์อาเดียนเคเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตู3คนกองหลังฟันไดโกเมสมาติบอาโนโรเบอร์สันซิมิคาร์นะครับมิดฟิลด์นะครับฟาบินโยติอาโกเฮนเดอร์สันไวนาดุมเกอิต้ามิลเนอร์ออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับกองหน้าซาร่ามาเน่ฟิมิโนมินามิโนโชตาโอริกี้ชากิรี่แล้วก็ฮาวิเอเลียตนะครับอยู่ใน list A ทีนี้อ้าวทำไมลิสวิลเลียมหายเนโควิลเลียมส์หายเคอร์ติสโจนหาย จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับอย่างที่ผมบอกมันต้องแบ่งกันมี B list B list คืออะไรครับ เราลองไปดูตามกฎเลยครับนะ B list คือนักเตะที่เป็นเยาวชนนะครับถ้าเป็นปีนี้ก็คือเกิดหลังปี 1999 เป็นต้นมาก็คือปี 2000 2001 อะไรเงี้ยนะครับเด็กที่อายุน้อยๆและซ้อมกับสโมสรหรืออยู่กับสโมสรอย่างน้อย2ปีซึ่งพวกนี้เป็นเด็กปั้นสโมสรเราอยู่แล้วจับไว้ใน B list ได้ B list จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น คุณจะใส่เด็กกี่คนก็ได้ไม่อั้นถ้าเข้าเกณฑ์นี้ซึ่งพวกนี้ก็ถือว่ามีรายชื่อเป็น list พิเศษอยู่แล้วสามารถส่งลงเล่นได้ทั้งเคอร์ติสโจนเนโควิลเลียมหรือลิสวิลเลียมทั้งสิ้นนะครับแต่บางคนก็งงครับมีบางคนก็งงอ้าวแล้วทำไมเอเลียสก็อายุน้อยเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วพูดอีกทีหนึ่งเนี่ย เดวิดลินก็อธิบายให้ฟังเหมือนกันว่าเอเลียสเนี่ย นะอยู่กับฟูลแลมมาตลอดและเพิ่งย้ายมาลิเวอร์พูลปีเดียวมันยังไม่เข้ากฎดังนั้น ต้องซ้อมกับลิเวอร์พูลก่อน2ปี ถึงปีหน้าจะไม่ต้องมาเปลืองโควต้าตรงนี้ ปีสมมุติถ้าปีหน้านะครับฮาวิเอเลียตเนี่ยก็จะลงมาอยู่ตรง B list ได้ เพราะเพิ่งอายุ 18-19 เท่านั้นด้วยซ้ำปีหน้าอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับอันนี้ก็คืออธิบายให้ฟังกันประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการรำลึกถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ8 ตุลาคมปี 2015 ครบรอบ 5 ปีนะครับครบรอบ 5 ปีเจอร์เก้นคล็อปทำงานให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่กับลิเวอร์พูลมานะครับก็ จากวันแรกที่หลายคนสงสัยในตัวเขาเขาทำให้ทุกคนหายสงสัยในตัวเขาและพาทีมคว้าแชมป์มากมายพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บทางการด้วยว่าเขายังจำวินาทีแรกได้เลยเขาพูดมาหลายทีแล้ว ตอนที่โทรศัพท์มาเนี่ย เอเย่นเขาโทรมาว่าลิเวอร์พูลสนใจเนี่ยตอนนั้นเขายังพักร้อนอยู่กับครอบครัวนะครับเขาแบบยังไม่อยากได้รับโทรศัพท์กับใครหรอกแต่พอรู้ว่าเป็นเอเย่นโทรมาต้องรับว่ะมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็พอรับปุ๊บก็ยังไม่ได้ตอบตกลงทันทีขอปรึกษาครอบครัวก่อนถามเมียถามลูกลูกบอกไปเลยพ่อเอาเลย เมียไม่ได้พูดว่าไปเลยแต่เมียมองหน้าแล้วบอกว่านี่เราหมดเวลาพักร้อนกันแล้วใช่ไหมก็คือก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้ไปนะครับก็ตอบตกลงแล้วก็พาเราคว้าแชมป์มากมายนะครับก็ขอบคุณบอสด้วยที่ มอบความสุขให้กับเราแล้วก็ยังสัญญายังเหลือกันอีก4ปีมาสร้างเส้นทางกันต่อนะครับขอบคุณที่เลือกสโมสรเรานะครับในวันนั้นนะ5ปีที่แล้วเราลองมาดูภาพนี้สักนิดนึงนะครับเป็นการย้อนหลังแล้วมันเป็นภาพคลาสสิกเป็นวันแรกที่คล็อปคุมทีมเจอกับสเปอร์ แล้วดูสิ กองทัพนักข่าวโอ้โหลุมถ่ายรูปเลยครับคนตื่นเต้นกันมากตอนนั้นแล้วก็เราลองมาดูรายชื่อนักเตะวันแรกที่ครอบคลุมกับวันนี้ต่างกันเยอะวันแรกเนี่ยมิโอเล่ซาโก้สเกอร์เทลคลายโมเรโนกองกลางเนี่ยเป็นเลว่าเอมเรชานนะครับมิดฟิลด์มิลเนอร์คูตินโยลาลาน่าแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นโอริกี้วันนั้นเจอกับสเปอร์มาดูวันนี้ครับ คร่าวๆตัวจริงถ้า full team น่าจะเป็นทรงนี้อาริซงเบเกอร์อาโนโกเมสฟันไดโรเบอร์สันฟาบินโยเฮนเดอร์สันติอาโกอาคันทาร่ากองหน้าซาร่ามาเน่ฟิมิโน 5 ปีมีวิวัฒนาการเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมาอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะกันสักนิดนึงนะครับแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวหลังเบรกทีมชาติใครมีโอกาสที่จะกลับมาได้บ้าง นะครับแน่นอนอาคันทาร่ามีโอกาสกลับมาทันเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเพราะว่าน่าจะหายโควิดกลับมาทัน เช่นเดียวกับซาดิโอมาเน่ก็ลุ้นที่จะกลับมาฟิตทันแต่ถ้าไม่ทันเกมกับเอเวอร์ตันเชื่อว่าเกมกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็น่าจะทันในกลางสัปดาห์นะครับในศึก UCL นะดังนั้นหลังเบรกทีมชาติทั้งอาคันทาร่าและซาดิโอมาเน่น่าจะกลับมาได้ส่วนโจเอลมาติปเนี่ยอย่างที่เป๊ปไรเดอร์เคยพูดเอาไว้ว่าน่าจะกลับมาทันเจอเอเวอร์ตันดังนั้น ใครที่กังวลว่าโกเมสฟอร์มไม่ดีถ้ามาติปกลับมาเดี๋ยวมาติปน่าจะตัวจริงแทนโจโกเมสแน่นอนนะครับเชื่อว่าน่าจะหายกลับมาทันนะครับเชื่อว่าน่าจะฟิตทันส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยหายเจ็บแล้วปัจจุบันกำลังเรียกฟิตตอนนี้อยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าก็น่าจะฟิตทันเจอกับเอเวอร์ตัน ฟิตแบบฟิตเต็มถังด้วยเพราะว่ามันเป็นเวลาเหลือเวลาอีกสัปดาห์กว่าๆเลยเรียกฟิตได้แน่นอนนะครับส่วนคอตตาซิมิคาสเนี่ยบาดเจ็บครับแต่ก็น่าจะฟิตทันเจอกับเอเวอร์ตันเช่นกันน่าจะมี กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ก็เรียกได้ว่าจะเริ่มกลับมา full team ก็มีเพียงแค่2คนครับที่คาดว่าน่าจะกลับมาไม่ได้ไม่ใช่คาดดิกลับมาไม่ได้แน่นอน อาริซงเบเกอร์พัก 4-6 สัปดาห์อันนี้เรารู้กัน แชมเบอร์เลนยังคงเจ็บยาวอยู่ก็ยังมี2คนที่เชื่อว่าน่าจะกลับมาไม่ได้นอกนั้นน่าจะกลับมาได้นะครับ ส่วน มาดูดราม่าเล็กๆนะครับย้ำว่าดราม่าเล็กๆนะ ก็ลองพิจารณากันดูมาโก้กูยิตเนี่ยเหมือนจะแอบไปแซวแอบไปแขวะเล็กๆใน Twitter ใน IG นะครับถึงอาเดรียน มันเป็นยังไงก็ต้องเล่าเหตุการณ์อย่างนี้ให้ฟังว่า นะครับนี่ครับมันเหมือนมันมีเพจหนึ่งเขาโพสต์เกี่ยวกับ ไอ้เจ้า คนที่ยิงใส่ประตูใส่เราโอลี่วัสกินนะครับเป็น คือใครเล่นเกมแฟนตาซีฟุตบอลบ้างครับมันก็จะมีการเลือกตัวนู่นนี่นั่นบางคนเลือกโอวิส วัสกินไว้มันยิงแฮตทริกด้วยได้คะแนนเยอะซึ่งกูยิตก็ไปเม้นในนั้นครับไปเม้นบอกว่าตอนแรกก็เลือกโอลี่วัสกินแต่ว่าก็เอาออกไปนะเอาออกไปนะครับสักพักยิงแฮตทริกเลยหลังจากนั้นเนี่ยพอมาโก้กูยิตเนี่ยพิมพ์อันนี้ไปปุ๊บก็มีคนมาคอมเมนต์สักพักกูยิตก็มาตอบอีกทีหนึ่งแล้วบอกว่า ซึ่งนั่นแหละ การที่โอลิวัตกินยิงเนี่ยมันน่าจะเป็นการ จบอาชีพอาเดรียนกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วย ซึ่งเหมือนกับเป็นการแอบแขวะว่าจบแล้วโดนยิงเนี้ยอาเดรียนจบกับลิเวอร์พูลแล้ว คือเราก็ไม่รู้หรอก นะครับว่าแต่ว่าในภายหลังคอมเมนต์เนี้ยน่าจะถูกลบไปแล้ว หรือยังไงก็ตามหรือไม่ถูกลบผมก็ไม่ทราบแต่รู้เพียงแค่ว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆสมมุติถ้าเจอร์เก้นคล็อปเห็นผมว่าเจอร์เก้นคล็อปคงไม่เอากูหยิบไปเลยการที่คุณมานินทาเพื่อนร่วมทีมแบบเนี้ย คือผมว่าไม่มีทางได้กลับมาสู่ทีมชุดใหญ่เลยแม้ต่อให้ฟอร์มดีก็ตามถ้าเจอร์เก้นคล็อปเห็นนะแต่ ทางสื่ออย่าง LFC Transfer Room เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าแต่เจอร์เก้นคล็อปไม่น่าเล่นโซเชียลอ่ะ ยกเว้นเนี่ยไอ้พวกสื่อที่ประโคมกันเนี่ยแหละถ้ามีสื่อประโคมเนี่ยอาจจะไปถึงหูคล็อปนะครับ <laughs> แต่เบื้องต้นคล็อปไม่เล่นโซเชียลอยู่แล้วก็คงไม่ได้มานั่งสังเกตกับคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น มันเป็นสีสันนะครับที่นำมาฝากกันแล้วก็ทิ้งท้ายมาดูกันที่อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือสถิติการซื้อขายของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ของทีมในบรรดาพรีเมียร์ลีก นับย้อนหลัง10 ปีแล้วกัน 2010 ถึง 2020 10 ปีหลังสุดเอาแค่จ่ายอย่างเดียวนะเราจะไม่นับว่าหักขายนะเราเอาแค่ซื้ออย่างเดียวย้ำว่าเอาแค่ซื้ออย่างเดียวอันดับ1ของพรีเมียร์ลีกคือแมนซิตี้ 1,400 ล้านปอนด์นะครับ อันดับ2เชลซีนะครับ 1,380 ล้านปอนด์ผมเอาเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะอันดับ3แมนยูไนเต็ด 1,000 กับอีก90 ล้านปอนด์ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่4ครับทุ่มไป909ล้านปอนด์อันดับ5อาร์เซนอลทุ่มไป789ล้านปอนด์แล้วก็อันดับ6นะครับเอเวอร์ตัน707ล้านปอนด์ อันดับ7สเปอร์626ล้านปอนด์อ่ะเอาประมาณนี้คร่าวๆก็แปลว่าลิเวอร์พูลเราก็ทุ่มไม่น้อยเหมือนกันนะไป900กว่าล้านอยู่อันดับที่4ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ทิ้งท้ายมาดู เลคลีเมนต์นะครับตำนานผู้รักษาประตูของเราตอนนี้มี ภาพ ผนังอันใหม่แล้วนะครับอันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตั้งอยู่ตรงไหนผมยังไม่ชัวร์นะ น่าจะแถวแอนฟิลด์แหละใครที่ไปที่อังกฤษในอนาคตโควิดหายก็ลองไปถ่ายกันดูนะครับเรคลีเมนต์นะครับ นี่คือตำนานผู้รักษาประตูของเราอีกคนหนึ่ง อ่ะ หมดเวลาแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คเอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารเมื่อวานนี้ก็มีทำ FIFA ออนไลน์ stream เอาไว้เรื่องราวของฟิมิโน่ฟอร์มหลุดจะต้องแก้ไขกันอย่างไรนะครับหมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ